วันนี้นะคะเอาข้าวผัด เป็นข้าวผัดไข่ใส่แครอทแล้วก็ใส่หอมเป็นต้นหอมสีเขียวนะคะ นี่ข้าวผัด วันนี้เบรก 45 นาทีนะคะ อันนี้กาแฟ แล้วก็มีขนมเป็นขนมนะคะ ขนม ช็อกโกแลตนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ฉีกออกมาก็จะเป็นช็อกโกแลต โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาอัปเดตใหม่นะ สีดำๆนั่นก็คือเป็น อันนี้นะคะ พริกไทยดำนะ เดี๋ยวนุ้ยคนให้ดู นี่นะคะ เพราะว่านุ้ยใส่พริกไทยแล้วก็ใส่เกลือจากบ้านนะนี่ก็คนๆลืมเอามะเขือเทศมานะทุกคน แล้วก็แตงกวาไม่ได้เอามารีบเมื่อเช้า กินข้าวกันค่ะ ข้าวผัดค่ะทุกคนมากินข้าวกันนะ วันนี้เลิกงาน 4 โมงนะคะทุกคน มาตั้งแต่ 8 โมงเช้านะ วันนี้ทำงาน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานนะคะ มาอีกวันหนึ่งก็วันศุกร์ แล้วก็หยุด ไม่ใช่ หยุด พฤหัสศุกร์ วันเสาร์มาทำนะคะ วันอาทิตย์หยุด แล้วก็วันจันทร์มา มันสลับกันนะคะ ตารางสลับกัน แล้วก็เวลาเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ต้องคอยเช็คดูจากมือถือ เขาจะมีอัปเดตนะคะ ทำเมนูมาซ้ำๆก็เบื่อทุกคนเนี่ย ทำข้าวผัด จะเอาอาหารมา แบบว่ามีกลิ่นมากินก็ <laughs> เกรงใจ ก็เลยต้องทำอาหารที่แบบไม่ค่อยมีกลิ่นนะเนี่ยข้าวผัด เมื่อวานก็เอา ham and cheese มากินนะคะ เป็นขนมปังแฮมกับชีส เมื่อคืนทำหมูกรอบด้วยแหละทุกคน แล้วก็ทำผัดกะเพราไว้เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ได้กินเลยไม่ต้องทำกับข้าวนะ บางทีเหนื่อยๆเนาะ ขี้เกียจทำกับข้าวนะตอนเย็น เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะทุกคนเพราะว่า มันเบรก 45 นาทีเนาะจะได้พักผ่อนด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนุ้ยจะ เอาขนมให้ดูนะคะ ขนมกินข้าวเสร็จก็ต้องกินขนมนะทุกคน เปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้ ซื้อที่ตลาดเอเชียนแถวบ้านนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีแครกเกอร์ แบบนี้ค่ะ กินง่ายสะดวก กินไม่หมดเราก็เก็บ กินขนมกันนะ วันนี้นะคะมี มะละกอ อันนี้มะละกอนะคะ นี่มะละกอ แล้วก็มี กวางตุ้งฮ่องเต้อยู่ตรงนู้น กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ ผักบุ้ง แล้วผักกาด อ้อโอเด อิสตาน อันนี้เราสั่ง brown sugar แล้วก็น่าจะเป็นเฉาก๊วยนะคะ อันนี้นี่เดี๋ยวจ่ายเงินค่ะ นี่ก็เป็นมะละกอนะคะที่ซื้อมาจากร้าน Asian Market ใกล้ๆบ้านนะคะ ในราคา 3 ดอลลาร์ 48 เซนต์ค่ะ เขาก็ wrap พลาสติกนะคะ มาให้ คิดว่าการ wrap แบบนี้นะคะทำให้มะละกอสุกนะ ทำให้มะละกอสดกรอบ นี่นะคะ ได้กินส้มตำแล้วค่ะ หลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไปตามหา ไม่มีนะคะ วันนี้ไปดูอีกที่หนึ่ง มีแล้วค่ะ ในราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่แพงนะคะ ใช้ได้ นุ้ยจะทำน้ำซุปกระดูกวัวนะคะ เพราะว่าแถวบ้านหากระดูกหมูไม่ได้ก็เลยใช้กระดูกวัวไปก่อนนะคะ จะใส่เป็นกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็จะมี หอมใหญ่ ผักกาดขาว หัวไชเท้า แล้วก็ต้นผักชี พริกไทยนะคะ พริกไทย พริกไทยวะสัน พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็กระดูกอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะต้มด้วยไฟแรงไปก่อนนะคะ พอน้ำเดือดก็ค่อยเบาไฟให้เบาลงนะคะ อันนี้ก็ เปิดไฟให้ไฟแรงเลยนะคะ ต้มค่อนข้างหม้อใหญ่อยู่นะคะ พอ มันงวดเป็นน้ำซุปนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวมาต้มกันนะคะ น่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่อยๆเคี่ยวไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำซุปที่เราต้มเอาไว้นะคะ ใช้เวลาต้มไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้ค่ะ ก็ได้เป็น กระปุกใหญ่เลยนะคะ ได้ทั้งหมดประมาณ5กระปุกนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ แช่แข็งเอาไว้เวลาที่จะกินก็เอาออกมาละลายแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ ทำเป็นน้ำซุปแกงจืดหรือว่าเอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นนะคะ เป็น คล้ายๆกับเป็นเครื่องปรุงนะคะ คล้ายๆกับผงคนอร์แต่ว่าเป็นแบบน้ำซุปเนาะ นี่ ส่วนผักนะคะที่เราใส่ไปน้ำซุปก็มีหัวไชเท้านะคะ เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ แล้วก็มีผักกาดนะคะ กะหล่ำปีผักกาดขาว อันนี้ส่วนตรงนี้ค่ะ เด็ดเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เป็น กระดูกแต่ว่ามันมีเนื้อติดอยู่รอบๆนะคะ ก็ได้เป็นเนื้อมาด้วย อันนี้เนี่ยจะทำต้มแซ่บก็ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเปื่อยมากๆเลย นี่แล้วก็ค่อยปรุงเครื่องเอาใส่พวกพริกนะคะ ผักชีลาวนะคะ ผักชีฝรั่งซื้อผักชีฝรั่งมานะคะ ผักชีใบเลื่อยนั่นแหละ นะคะ แล้วก็มาปรุงพวกน้ำตาลน้ำปลามะนาว โอ้ยเป็นไรลิ้นพันกันสงสัยจะหิวทุกคนเห็น เนื้อยุ่ยๆนะคะ เนื้อเปื่อยๆนี่น่าอร่อยมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนก็เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซนะคะ จะได้เก็บไว้กินนานๆนะ โอเค เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ลาไปพร้อม น้ำซุปสีเหลืองทองอร่ามของเราค่ะนี่